สวัสดีค่ะแม่แม่พี่พี่ๆทุกคน วันนี้นะคะ ครอบครัวเราเนี่ยตื่นเช้ามากๆเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะออกเดินทางเนี่ยน้องอลิสก็จะเล่นกับพ่อเขาแบบนั้นค่ะ แต่พอเราจะออกเดินทางเนี่ยน้องอลิสก็จะมาอยู่กับบาร์ตี้นะคะ เพราะวันนี้นะคะบาร์ตี้เนี่ยจะพาลูกไปดูวัวตัวละ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราจะไปทำบุญที่นั่นค่ะ แต่ที่ทำบุญในที่นี้เนี่ยเราไม่ได้ไถ่ชีวิตวัวมา สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เราจะไปช่วยเหลือตาคนงานที่นั่นค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าวัวที่นี่เนี่ยเป็นวัวของคุณแม่อาร์ฟนั่นเองค่ะ เป็นคุณแม่ที่รู้จักกันที่ลพบุรี ซึ่งแกเนี่ยได้โทรมาบอกว่ามีคุณลุงคนนึงค่ะ เขาอยู่กับหลานแค่สองคนแล้วหลานเนี่ยอยู่แค่ปสอง ส่วนมากถ้าแกว่างงานแกจะไปตกปลาค่ะ แล้วก็มาขนหญ้าขนฟางขนขี้วัวค่ะ พอเรานะคะได้เดินเข้ามาที่บ้านน้องเนี่ย บาร์ตี้นึกถึงชีวิตเมื่อก่อนเลยค่ะ ที่ไปบ้านปู่กับย่าซึ่งเป็นแบบนี้เลยค่ะ น้องนะคะได้มีชื่อว่าน้องแบตค่ะ อยู่กับตาแค่สองคนจริงๆค่ะ ตาอายุห้าสิบกว่าจะหกสิบแล้ว
แล้วเขาไปไหนแล้วน้องไปไหนอะคะแล้วตาไปไหนอะ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวมาไปรับไปโรงเรียนไงรับที่โรงเรียนแล้วเมื่อกี้ให้
ไปไปรับไปรับไปไปรับที่โรงเรียนไงลูก ทุกทีอ่ะเขาไม่ต้องไปรับ
ตามแล้ว
เด็กก็จะต้องถีบจักรยานไปเองนี่จักรยานมันพัง
นี่มันพัง อ๋อนี่จักรยานน้องเหรอเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ซื้อใหม่ก็ต้องซื้อคันประมาณ
น้องนะคะอายุแค่แปดขวบค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นนะคะเขาก็พูดเรื่องน้องเยอะมากเลยค่ะว่าน้องตัวจ่อย น้องไม่มีเสื้อผ้าใส่ น้องต้องอยู่กับตาสองคนไม่รู้จะอยู่จะกินยังไงอะไรยังไง
แล้วตาตาเขาทำอาชีพอะไรคะนี่ใช่ไหมเนี่ยมีแหเนี่ย
ใช่เนี่ยเนี่ยแหแบบเนี้ยเนี่ยที่เขาปักเบ็ด
แล้วเขาใช้ไฟยังไงอ่ะน้ำไฟ
แล้วเรานะคะจึงให้ตาของเขาเนี่ยได้ไปรับน้องมาค่ะทุกคน พอน้องได้มาถึงบ้านแล้วนะคะ น้องน่ารักมากๆค่ะ น้องได้ยกมือไหว้แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยค่ะเป็นสิ่งที่เห็นแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะแม่ๆทุกคน
อยู่ปอะไรละคะ ปสองโอ้อยู่กับใครอยู่กับคุณตาสองคนเหรอตาไปทำอะไรมาคะอ๋อปักเบสไปรับหลานมาอยู่กับใครตาตาอยู่กับใคร
ก็อยู่กันสองคน
อ่ะแล้วยายตายายพ่อแม่ไปไหนหมดอ่ะ
ยายเสียไปแล้ว
โอ้แล้วแล้วตาหากินขายได้เงินอะไรยังไงอ่ะ
มันไม่ได้อะไร
แล้วให้หลานไปเท่าไหร่คะโรงเรียน
วันละสิบบาท
วันละสิบบาทเหรอ
บางทีก็ห้าบาท
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
เป็นตำรวจครับ
อยากเป็นตำรวจเหรอ
บาร์ตี้จึงถามน้องนะคะว่าโตขึ้นเนี่ยน้องอยากเป็นอะไร น้องบอกว่าน้องอยากเป็นตำรวจค่ะแม่ๆ
เดี๋ยวพี่จะซื้อจักรยานให้หนูใหม่ซื้อชุดนักเรียนให้ใส่ซื้อชุดหล่อๆให้ใส่อะไหมวันนี้ไปเที่ยวไหนอะเย็นนี้ไปเย็นเย็นเย็นนี้ไปไหน
เย็นนี้อยู่บ่
อยู่บ้านทำอะไรดูการ์ตูนมีโทรทัศน์ตรงไหนโทรทัศน์อยู่ข้างบนเหรอ
เออเขาครูเขาให้
ไหนไปดูโทรทัศน์กันปะ
เออ
น้องนะคะจึงให้บาร์ตี้เนี่ยได้พาไปดูบนบ้านค่ะ แล้วก็รอบๆบ้านนะคะ ซึ่งสภาพแวดล้อมที่น้องอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ
แล้ววันนี้หนูจะหนูอยากกินข้าวกับอะไรมานี่สิมาวันนี้หนูอยากกินข้าวกับอะไรครับ
งั้นถ้าน้อยอยากกินข้าวกับไข่
หนูอยากกินกับไข่เหมือนเดิมเหรอกินไก่ทอดไหมล่ะเนาะเอาเสื้อผ้าเยอะๆขนมเยอะๆไปเลยเนาะ
ถามไปถามมานะคะว่าน้องอยากได้อะไร น้องบอกว่าซื้ออะไรให้ก็เอาได้หมดเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ จักรยานของน้องเนี่ยมันเก่ามากๆแล้วค่ะ เรานะคะจึงพาน้องเนี่ยไปซื้อจักรยานชุดนักเรียนแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะแม่ๆ หลังจากที่เดินทางพาน้องไปซื้อนะคะ บาร์ตี้เนี่ยก็ให้น้องเลือกได้หนำใจเลยค่ะว่าอยากได้อะไร
ชอบอะไรชอบสไปเดอร์แมนเหรอ
นี่
อ๋อ นี่ไงเขาชอบสไปเดอร์แมนนี่
นี่เหรอ
นี
ก็จะมีชุดนักเรียน
่
ฟุตบอล จักรยาน ข้าวของเครื่องใช้ รองเท้า น้องอยากได้อะไรเนี่ย น้องหยิบได้เลยค่ะ
อยากได้ไหม อยากได้อยากได้อันไหนลูกใหญ่ลูกเล็ก เอาไว้เตะกับเพื่อนใช่ไหม ขี่ได้ไหมเนี่ย ขี่ได้
ได้อยู่นะได้อยู่นะมึงเอาจริงๆ
ขี่ได้ใช่ไหม
หลังจากที่พาน้องซื้อเสร็จนะคะ เราก็พาน้องเนี่ยได้กินไก่อยู่ข้างรางรถไฟค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยอยากกินไก่มากๆค่ะ
ชอบไหมอร่อยไหม ไม่ต้องไม่ต้องกินคำเล็กกินคำใหญ่ๆเลย กัดคำใหญ่ๆไปเลย เออ นั่นแหละ
จะบอกว่าที่ลพบุรีเนี่ยอากาศดีมากๆค่ะ ได้นั่งหลังรถไปแล้วเนี่ยลมเย็นตีหน้าสดชื่นมากๆเลยค่ะ ข้างหลังรถนะคะก็จะเป็นของน้องแบตทั้งหมดเลยค่ะ ที่บาร์ตี้เนี่ยได้ซื้อมาไว้ให้
ขนของขนของแล้ว
พอถึงบ้านน้องแล้วนะคะ ลองให้น้องปั่นจักรยานดูค่ะ น้องปั่นไปก็ตลกไปค่ะ เพราะว่าน้องปั่นเกือบตกคันนาเลยค่ะแม่ๆ
จับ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 เดี๋ยวลง
มันทำให้เราเนี่ยได้นึกถึงตอนวัยเด็กเลยค่ะ เวลามีคนซื้อจักรยานให้ ซึ่งบาร์ตี้ตอนนั้นเนี่ยดีใจมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ บาร์ตี้ได้มอบให้น้องแบทเนี่ย บาร์ตี้จึงอยากให้น้องแบทมีอนาคตที่ดีแล้วก็ตั้งใจเรียนค่ะ บาร์ตี้ก็จะหมั่นมาหาน้องแบทบ่อยๆนะคะ เพื่อดูการเจริญเติบโตของเขาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวบาร์ตี้ก็จะแบบหมั่นมาหมั่นมาหาน้องบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงนะคะ ถ้าป้าๆแม่ๆเห็นแล้วเนี่ยอยากจะช่วยเหลือน้องแบทนะคะ บาร์ตี้จะทิ้งเลขบัญชีไว้ให้นะคะ เลขบัญชีนี้นะคะ เป็นเลขบัญชีของทางผู้ใหญ่ค่ะ ที่เขาจะคอยดูบัญชีแล้วก็คอยมอบให้น้องแบททุกๆวันค่ะ ไว้พี่จะมาหาบ่อยๆนะคะ น้องแบท เจอกันนะคะ เด็กดี